สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันเสาร์ครับมื้อนี้ครับ สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกหก ครับนี่ป๊าด เมนูเด็ดครับมื้อนี้ พี่สิงห์และเฮ็ดหยังครับเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม
ผัดเผ็ดปลาไหลครับว้าน่ะ นี่ครับผัดเผ็ดปลาไหลครับเนี่ย ปลาไหลตัวบักใหญ่เหลียง หุยหุย ครับ จนไปใส่บังใส่หยังได้มากครับ มาเฮ็ดเมนูเช้ากินครับผัดเผ็ดปลาไหล เดี๋ยวครับ
แจ๋วแจ๋ว
พี่สิงห์กำลังทำกับข้าวครับ คลุกเข้า ปลาไหล กับเครื่อง
หอมฉุย
หอมครับหอม ปลาไหลไง
โอ้โห
ครับ แต่กินก็ ชวน ละน้ำลาย แซ่บๆครับ ไว้
ยอดละจะไง
ครับผม นอกจากนั้นก็มี
นี่
นี่ครับเป็นตัวนี่ครับ <laughs> วัดอนาคอนดาครับนี่ บักใหญ่เลยครับ อันนี้สีเฮ็ดหยังไงนะ
ต้ม
อันนี้ต้มครับต้มเป็ด
อ่านี่จะต้ม
ครับผมต้มส้ม
อืม
นี่ครับ ใหญ่เลยครับ ปลาไหล
ต้มใส่ ใบกะเพราใส่ยอดมะขาม
ครับผม นี่ครับ ใส่ใบกะเพราหรือผักอีตูไทยของเฮาครับ ผักอีตูไทยลงครับที่เด็ดนี่ครับ แนวหอมนี่ครับเนี่ย ใบกะเพราผักอีตูไทยครับเพื่อนบ้าน
อืม
พี่สิงห์เอาผักลงใส่แล้วครับ นั่นก็เป็นหอมครับ ต้นหอมลงน้ำครับ
หอมลงไป
ครับ ครับกินนี่ หินเขาดังเลยครับ ใส่ผัก สมุนไพรลงไป ผักอีตูไทยกับต้นหอมครับหอมห่วยๆเลย ของแท้ ยอด
อืม จริงๆเลยนี่
ครับ กินครับข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็แซ่บครับ เมนูเด็ดครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับของแท้ ครับ
กินเบลเลอร์เบลเลอร์
ครับ
อ่ะมาจิ้มมั้ง
นี่เข้มๆ ครับผม นี่ครับ
ฮ้อน
ครับ นี่ครับเนี่ย
ฟันฉุย
ปลาไหลครับเนี่ย อืม อืมอืม สุดยอด หอมครับ เนี่ยปลาไหลก็ สุดยอดครับนุ่มแซ่บ เข้ากันกับเครื่อง ถึง ถึงรสถึงเครื่องเลยครับเนี่ย อืม อืมอร่อย
นุ่ม
ครับแซ่บครับพี่
อืม เด็ด
<laughs> ครับ บ่มีข้าวบ่มีหยังเลยครับ อร่อย นี่ ครับนี่ เบิ่งเป็นๆเลยครับเนี่ย สุดยอด นี่แหละครับผัดเผ็ดปลาไหล
ยังเหลือ เมนูต้ม
สมแท้ครับ มีสองเมนูครับนอกจากผัดเผ็ดปลาไหลแล้วก็มี ต้ม
เดี๋ยวต้มอีกเมนูหนึ่ง
ครับ
ต้มยักโตหนึ่งนี่ก็
ต้มเป็ดต้มส้มนี่แหละครับ
เออ มื้อเช้านี่ก็ได้มาอีกสี่โตเด้มื้อเช้า
โอ้ครับ ใส่บ้างได้แล้วเนอะ
อืม อืม
นี่ครับหาได้ทุกมื้อครับปลาไหล
ซุมื้อ
ปาดมือ เบิ่งครับเบิ่งสีสัน นี่ครับสุกเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ ยอดสุดยอด นี่นะครับผัดเผ็ดไหลขนานแท้ อืมนี่ครับ นี่ครับเอาบางอย่างแจ้งนี่ครับ นี่ครับผัดเผ็ดปลาไหล หอม ครับ เจ๋อ สุดยอดสุดยอดครับ เมนูแซ่บ นี่ครับเมนู เช้านี่ครับเนี่ยแซ่บสุดเสด็จสุด ครับ นี่ครับ เมนูต่อไปครับสิเป็นต้ม หรือต้มส้มต้มเป็ดครับ ต้มส้มต้มเป็ดปลาไหลครับเนี่ย เอาพริกแห้งครับ ต้นหอม เอ้ยหัวหอม ใบมะกรูดครับ ตะไคร้ครับ ลงไปครับ รอให้น้ำเดือดจักหน่อยครับ
ใบมะขามมันอยู่ใส่ปะ
เกลือก็ลงครับ
ใบมะขามมันอยู่ใส่
เกลือลงไปครับ นี่ครับ มันจะเอามาต้ม